จ้าพบพ้อกับคุณแม่อุไรวรรณเหมือนเดิมแล้วค่ะวันนี้ มื้อนี้คุณแม่อุไรวรรณ ซ่อมแซมจ้าซ่อมแซม หนาม หนามบักจับ ไอ้มันขาดนะคะมันขาดเพราะว่ามันเบิดคุณภาพ มันขึ้นถนิม ก็เลยหลุดลง เสาก็หักนำเอางัวมาผูกใส่ล่ามใส่เสาก็หักเสาปูนก็หักก็ยังว่ามาสร้างหักแต่บ่นี้เพราะว่าทางในบ่มีเส้นลวดเลยนะคะจังว่ามันหัก เขาเจ้าบ่ใส่นะ คุณแม่อุไรวรรณก็ซ่อมแซมจ้ะซ่อมแซมมานี่ ซ่อมแซมแล้วก็ไม่หักอยู่ต้นหนึ่ง มีต้นหนึ่งคุณแม่อุไรวรรณก็สิไปเอามาค่ะเอามาใส่ เสริมเข้าไป ขนาดอยู่ด้านนอกเด้อค่ะนี่งัวน้อยยังโผล่เข้ามาเห็นบ่ถ้าบ่ล้อมไว้งัวน้อยก็หมุนค่ะ งัวน้อยบ่ย้านหนามบักจับ เก่งหลายยังว่างัวคุณแม่อุไรวรรณ เฮ็ดอยู่คนเดียวค่ะบ่มีผู้จับซอย หนามก็ขึ้นทานิมเบิดแล้วล่ะแต่ว่าก็ พอได้ต่อใส่อยู่ค่ะตัดต่อใส่เอา ตัดต่อมันขาดแล้วนะมันขาด ไปคนละทางแล้วคุณแม่อุไรวรรณก็ซ่อมแซม งัวน้อยก็มากินใบม่วงบ่ยั้งเลยมะม่วงอกหล่องอย่างดีคุณแม่อุไรวรรณปลูกไว้หมากดกดกต้นนี่อยู่ต่ำๆงัวน้อยกินเบิดล่ะใบก็กินก็เลยมาล้อมไว้บ่ให้งัวน้อยเข้ามาด้านในนะคะ คุณแม่อุไรวรรณก็เลยล้อม ซ่อมแซมนะคะซ่อมแซมเนาะเมื่อวานนี้ก็จ้างเพิ่นไปด้านหลังอันนี้แค่เฮาซ่อมแซมนิดหน่อยนะคุณแม่อุไรวรรณพอเฮ็ดได้ก็เลยเฮ็ดไป นี่นะคะไม่มีใครช่วย ก็สิไปเอิ้นหลานมาซอยอยู่ พุ่นละไปเอาเสาขึ้นพุ่นละเสาอยู่หน้าเนาะเสาอยู่หน้านี่คุณแม่อุไรวรรณก็มาเอา เสาอยู่หน้าค่ะมีอยู่สี่ห้าต้นนี่ล่ะแต่ว่าอันคุณแม่อุไรวรรณก็สิเอาไปแค่สองต้นค่ะ เพราะว่าได้ใส่อยู่ต้นเดียวแต่ว่าก็เตรียมไว้แต่เกิดว่ามันหักหักอีกก็สิได้เอามามาเสริมอีกนะคะเสริมอีกเนาะ อันนี้ล่ะคุณแม่อุไรวรรณ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปนำถ่ายคลิปไปนำค่ะตั้งกล้องไปนำ นี่ล่ะเวียกงานแต่ละมื้อของคุณแม่อุไรวรรณค่ะเอาไปล้อมล้อมรั้วเนาะล้อมรั้วบ่ให้งัวเข้าสวน <laughs> เขากินบักม่วงกินเบิดนี่แหละต้นเดียวค่ะมันหักคุณแม่อุไรวรรณเลยเอามาเสริมค่ะเอามาเสริมใส่ มาเสริมใส่เอิ้นหลาน เอิ้นหลานมาซอย <laughs> มาย่อซอยมันหนักกันนะย่อบ่ได้เสาปูนหนักแฮงหลาย นี่แหละผมเฮ็ดอยู่นี่ล่ะ ใช้เวลาบ่โดนค่ะคราวเดียวก็แล้ว เอาหลุมผู้แมวแล้วมันก็ขุดไว้เรียบร้อยเนาะ ย่อขึ้นผู้เดียวก็ย่อบ่ได้เจ็บเอวเพราะว่าอายุเฮาหลายแล้ว ก็คือตะกี้ตะกี้คุณแมวเลยว่าย่อผู้เดียวได้อยู่ค่ะ นี่แหละซ่อมเสาสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือสิแล้วพอดีนะคะ ซ่อมแซมงัวน้อยคือสิเข้าบ่ได้บาดนี้ ลัดงัวน้อยงัวน้อยน้ำบักจับปะละบ่บ่ย้านเก่งหลายงัวข่อยยังว่า <laughs> เก่งหลายเวียกงานของคุณแม่อุไรวรรณนี่แหละค่ะ ซ่อมแซมค่ะซ่อมแซมรั้วรั้วน้ำบักจับ ป้องกันบ่ให้งัวเขาไปกินใบม่วง อือแล้วก็ให้เพิ่นกินอยู่ด้านนอกนะคะกินอยู่ด้านนอกสิมีป่าหญ้าหญ้าก็หว่านไว้แต่ว่าเพิ่นบ่ได้สนใจกับหญ้าปานใดสนใจแต่ต้นม่วง อืมคุณแม่อุไรวรรณก็เลยได้มาล้อม อืมล้อมไว้เนาะมันขาดหลายปีแล้วล่ะล้อมอยู่นี่ก็เลยมาซ่อมแซม สองสามปีแล้ว เป็นอันว่าเสร็จสิ้นพอดีค่ะนี่ล่ะเสาเดียวนี่ล่ะก็สิแล้วเรียบร้อยเบิด